คือ มาเจอพ่ออีกทีนึงก็อายุมากแล้วเนาะ ก็ก็ท่านก็แก่มากแล้วด้วย แถมมีโรคประจำตัวเยอะ
อืม
ใช่ ตอนแรกๆก็ยังมีความรู้สึกที่แบบว่าน้อยใจ อ่ะน้อยใจนิดๆที่ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมพ่อถึงทิ้ง
อืม
แต่ตอนนี้พอมาคุยด้วยกันแล้ว คือไข ปริศนาหมดแล้วอ่าไขความในใจกันหมดแล้ว ใช่ คือท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งเรา ตอนนั้นเหตุผลผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เขาคุยกัน
อืม ๆ ๆ
ใช่
น้ำตาไม่มีจะไหล
น้ำตาไม่มี ทำไมอะ
ผม ร้องไห้มานานแล้ว
อ๋อ
ผม อยู่คนเดียวผมก็ร้องไห้ มันพูดไปทุกอย่างมันเหมือนเป็นการแก้ตัว
อืม
แม่งบเนี่ยเขารักลูกผมมากกว่าผมอีก นี่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าลูกเราไปเป็นลูกบุญธรรมเขาเนี่ย เขาต้องอยู่ยาก
อืม
สักวันหนึ่งความจริงมันก็ต้องปูด
อือ ๆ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 
ความผิดของผมทั้งหมด
อ๋อ
ผมไม่แก้ตัวผมขอโทษ
วันนี้เห็นหน้าลูกสาวแล้วเป็นไงบ้าง?
ผมผมยังนึกว่าผมฝันอยู่เลย
เหรอ?
คือว่าผมฝัน ผมเคยบ่นกับเมียผมว่า คง ลูกคงไม่เคยเจอแล้วแล้วแหละ แต่เมียผมก็บังคับผมไปนะตลอด
อืม
เป็นที่ผมเองอะผมดื้อ ไม่ไปหรอกไป กลัวนะงบอะกลัวไม่งบเนี่ยเขาจะเสียใจ
อือ ๆ ๆ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ